วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ เกมสุดแสนสนุก ไอ้เจ้าหลามก็ยังเล่นนะครับเกมนี้ จริงไหมหลาม นี่นะ เออไม่เจอตัวอะไรนะครับ วิ่งไปต่อ เออ นี่นะ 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 สเต็ปเต็ปนะครับ นี่นะ นี่นะ ไม่ให้เจอปีศาจนะครับ ต้องมาทางนี้ครับ นี่ครับ ต้องมาทางนี้ครับ ถ้าไม่อยากเจอปีศาจต้องมาทางนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าไม่อยากเจอปีศาจต้องมาทางนี้ ผมบอกแล้ว ไม่มีอ่ะ ปีทรงปีศาจ
ตรงปีศาจอะไรไม่มีหรอก
เฮ้ย ร้านปิด
ดูก่อนร้านปิดยังแล้วเขาเปิดอันนี้เขา